นี่ก็คือเริ่มหว่านแล้วพี่น้อง เอาซื้อมาเนาะครับนี่ เม็ดหอมป้อมผักชีพี่น้อง ชีครับ เอาหว่านเลยครับ หว่านเลย หว่านแล้วแล้วก็จั่งอันนั้นเนาะ จั่งเอาเฟืองกลบพี่น้อง เฮาบ่ได้เอาขี้งัวใส่เนาะ ลืม สิใส่ทีหลังก็ได้ครับ หว่านเม็ดมันซะก่อนครับพี่น้อง พาไปหว่านเลยครับ หว่านห่างๆ ครับ หว่านห่างๆ เพราะว่าให้มันแตกกอแตกต้นขึ้นมาเนาะ หว่านได้แล้วเฮาก็จั่งหว่านขี้งัวพี่น้อง ขี้งัวหว่านใส่แล้วจั่งเอาเฟืองกลบไว้เนาะครับ คืนน้ำไม่เปียกพี่น้องเด้นี่ คืนน้ำเปียกเช้าแลงเช้าแลงครับ บ่ต้องย้านมันตายครับ เพราะว่าคันมันน้ำมันบ่ถึงจั่งซี้มันก็สิบ่ขึ้นเนาะครับ สิบ่ขึ้นเนาะ เหยียบแล้วพี่น้อง ซ่างมัน เหยียบแล้วครับ เหยียบมันไม่จมลงไปครับ ที่ไรบ่แตกกอ จัดต่อยพี่น้องนี่นะใส่เฟืองครับ ใส่เฟือง ฟางข้าวฟางข้าวพี่น้อง ไปทางห้างไปนั่น ใหญ่เพราะมันอันนั้นครับ เพราะมันกบเม็ด บ่ให้เม็ดที่เปียกคักเนาะ เบ็ดประมาณก้อนหนึงครับ กบไปบ่ต้องเอาออกนะครับ กบไปเลย เป็นปุ๋ยโลด ผู้ใดอยากแช่น้ำก็แช่ครับ หลังจากที่เฮาหว่านไปแล้วเนาะครับ หว่านไปแล้ว หว่านขี้งัว หว่านอันนี้ไปแล้วครับ มื้อนั้น เฮาก็มาถ่ายเบิ่งพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซุมหว่านซุมนี้มันก็ เฮาก็หว่านโดนแล้วเนาะครับ เหลือซุมหว่านใหม่ทางหมดแล้วครับพี่น้อง ทางหมดแล้วครับ อันนี้ซุมเก่าแล้ว มันก็เริ่มเกิดขึ้นมาแล้วครับ เริ่มเกิดขึ้นมา เฮาก็สิค่อยๆ อ่อยปุ๋ยเนาะครับทีนี้ หลกหญ้าแหน่จั่งซี้นะ หญ้าที่มันกำจัดยากเฮาก็หลกออกแหน่ครับ ใบกว้างเนาะครับ ใบแคบบ่มีปัญหาดอกพี่น้อง ใบกว้างนี่แหละครับ ตายยากเนาะครับ เฮาก็หลกไปครับ อันนี้ก็สิพามาถ่ายเบิ่งพี่น้อง เฮาก็แล้วแล้วเนาะครับนี่ แล้วแล้ว หลังจากที่เฮาหว่านเม็ดผักชีหอมป้อมเนาะครับ หอมป้อม เฮาก็หว่านแล้วแล้วก็ใส่ขี้งัวครับ ใส่ขี้งัว ใส่เฟืองพี่น้อง เอาเฟืองใส่เนาะ เปิดน้ำใส่ ให้มันซุ่มพี่น้อง คันซุ่มแล้วประมาณจักอาทิตย์หนึ่งก็สิเริ่มเกิดแล้วครับ คันบ่ซุ่มคือว่าล่ะครับ คันเฮาบ่เอาเฟืองกลบแหน่ อาจจะบ่เกิดพี่น้อง อาจจะบ่เกิด เฮาเอาเฟืองกลบลงไป มันก็สิซุ่มอยู่ตลอดนำ ซุ่มเย็นอยู่ตลอด อุ่นอยู่ตลอดนำ มันก็เกิดขึ้นง่ายครับทีนี้ เกิดขึ้นง่าย คันแม่นว่าหว่านไปปุ๊บ มีแต่ขี้ดิน เวลาฝนตกมาจั่งซี้ครับ หรือว่าแดดออกจั่งซี้ อันนี้ปัญหาครับ คันแดดออกมานี่ กำลังสิเกิดฮากขึ้นมาแหน่ แดดเผานะครับ แดดเผาแล้วก็เม็ดบ่เกิดเลยพี่น้อง ตายไปซื่อๆ ครับ เฮาก็ใช้วิธีนี้แหละครับ หว่านแล้วก็เฟืองกลบไว้ครับ เฟืองดีที่สุด ฟางเนาะครับ ฟางข้าวเรานี่แหละครับ ถ้าเป็นภาษาไทยพี่น้อง เฮาก็เอากลบไว้ครับ คันแม่นใช้แกบบ่ครับ แกบนี่อาจจะมีปัญหาครับ มีปัญหา มันก็สิเต้น ถืกน้ำแหน่ก็สิฟ่งไปทางอื่น ดีดไปทางอื่นเนาะครับ กระเด็นไปทางอื่นพี่น้อง เฮาก็ใช้อันเฟืองนี่ครับดีที่สุดแล้ว ราคามันก็โอเคครับ แต่ว่าแกลบนี่มันก็มีปัญหาพี่น้อง เฮาก็คันคายแหน่ มันก็คือว่าล่ะครับ แกลบก็อีกอย่างหนึ่ง เฟืองอีกอย่างหนึ่ง ผมว่าเฟืองนี่ล่ะโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องว่าเป็นจั่งใดครับ เฮาเรียบร้อยแล้ว เปิดน้ำใส่แล้ว มาทีนี้เฮาก็ขึ้นน้ำตลอดนำ เช้าแลง เช้าแลงพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศฝนตกพี่น้องนี่ ฝนตกมาแล้วครับนี่ พอดีฝนตกตอนแลงบ่ได้ขึ้นน้ำเลยครับนี่ บ่ได้ขึ้นน้ำครับ บรรยากาศฝนกำลังตกลงมาครับ พอดีเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้อง เพราะฝนตกเริ่มแฮงแล้วครับนี่ ฝนตกเริ่มแฮงแล้ว เฮาก็สิลาไปก่อนครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับผม ขอบคุณที่มารับชมและติดตามครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับผม คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม